พรรคเพื่อไทยล่าสุดเปิด สิบสาม นโยบายพรรคเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ค่าแรง หกร้อย บาทต่อวัน รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาท อื่นๆ ดูเลย คุณได้เงินได้สิทธิ์อะไร ล่าสุดครับนะจริงๆแล้วพรรคเพื่อไทยก็ได้มีการบอกนโยบายออกมาเรื่อยๆนะครับ นโยบายพรรคเนี่ย แต่วันนี้เรามาพูดกันใน สิบสาม นโยบายพรรคล่าสุดนะครับ ข้อมูลนี้เนี่ยขอบคุณทาง พี พี ที วี ด้วยนะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับเป็นพรรคเป็นนโยบายที่ภาคใหญ่มากๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาไล่กันไปทีละนโยบายแล้วเราดูกันว่าตัวคุณที่ฟังคลิปนี้อยู่ แล้วก็คนประชาชนทุกคนนะครับ จะได้เงินได้สิทธิ์เป็นโครงการอะไรได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้างจากพรรคเพื่อไทย ในครั้งนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านโยบายที่ พรรคเพื่อไทยบอกว่าจะทำนะครับ มาได้ดูนโยบายอันที่หนึ่งคือ ในเศรษฐกิจมหภาคนะครับ คือเศรษฐกิจภาพใหญ่เนี่ยพรรคเพื่อไทยจะทำให้อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือ จี ดี พี ของประเทศเติบโตเฉลี่ยอย่างต่ำปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยจะเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำเป็น หกร้อย บาทต่อวันภายในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ คนจบปริญญาตรีเนี่ยรวมถึงคนทำงานข้าราชการต้องได้เงินเดือนเริ่มต้น สองหมื่นห้าพัน บาท นอกจากนี้จะมีการสร้างเขตธุรกิจใหม่ New Business Zone นำร่อง สี่ พื้นที่ได้แก่กรุงเทพเชียงใหม่ขอนแก่นและหาดใหญ่นะครับ ก็คือพูดง่ายๆเลยตรงนี้เนี่ยก็คือจะเพิ่ม ให้ทุกคนเนี่ยมีค่าแรงขั้นต่ำ หกร้อย บาทต่อวันนะครับ ในก่อนปี สองห้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็จะมีการกำหนดเกณฑ์รายได้ ก็คือเกณฑ์รายได้ขั้นต่ำนะครับ ของข้าราชการหรือคนทำงานเนี่ย คือปริญญาตรีเนี่ย สองหมื่นห้าพัน บาทเลยนะฮะ แล้วก็นักธุรกิจก็จะมีโซนนำธุรกิจใหม่ก็คือนโยบายนี้เนี่ยจะช่วยทั้งเจ้าของธุรกิจแล้วก็ช่วยทั้งคนที่ทำงานในระบบแรงงานนั่นเองนะครับ หรือว่าลูกจ้าง นั่นเองครับ ก็ถ้านโยบายนี้ทำได้จริงนะครับ จะเป็นอะไรที่มันก็จะต้องพอเหมาะพอควรนะครับ สำหรับสองส่วนนะครับ ในส่วนของ รายได้ ของเจ้าของธุรกิจและในส่วนของรายได้ของอ่าพนักงานที่ทำงานนะครับ ถ้าเจ้าของกำไรนะครับ เจ้าของกำไรปุ๊บ อ่าพนักงานก็จะได้เงินตรงนี้แน่นอนนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องทำให้เจ้าของมีเงินที่จะมาจ้างด้วยนั่นเองครับ ก็ต้องดูว่าจะปรับมีแผนอะไรยังไงแบบไหนนะครับ นโยบายที่หนึ่งไป นโยบายที่สองคือนโยบายการสร้างรายได้เกษตรกรนะครับ มุ่งเพิ่มรายได้ขึ้นเป็นสามเท่า กล่าวคือให้มีรายได้เนี่ย สามหมื่น บาทต่อไร่ต่อปี และให้มีการพักหนี้เกษตรกรทั้งต้นและดอก สาม ปี ส่วนพืชเกษตรหลัก อันนี้เกษตรกรรมคนที่ทำเกษตรนะครับ พรรคเพื่อไทยให้ความสำคัญในการเพิ่มผลผลิตจะมีข้าวยางพารามันสำปะหลังลำไยโดยข้าวโพด และถั่วเหลืองเน้นผลิตลดนำเข้าปีละ สามแสน กว่าล้าน อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆของเขา แต่นโยบายการเกษตรจะเป็นการช่วยเหลือในส่วนนี้ส่งเสริมการเลี้ยงโคความต้องการปีละ สี่ ล้านตัวและยังมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น อ่านี่คือนโยบายเพื่อการเกษตรก็จะเป็นรูปแบบนี้หลักแล้วนะครับ คีย์เลยคือจะให้มี สามหมื่น บาทต่อไร่ต่อปีนี่คือแก่น ถ้ามีหลายไร่ก็จะได้มากขึ้นกว่านี้ครับ อันนี้ก็ต้องดูนะครับก็คือเพิ่มจากเดิมเนี่ยสมมุติว่าคุณเป็นเกษตรกรนะมีรายได้ หมื่นหนึ่งต่อเดือนสมมุติก็เป็น สามหมื่น นะ สองหมื่น ต่อเดือนก็เป็นอ่า สองหมื่น ก็จะเป็นอ่า หกหมื่น นะครับก็เพิ่มสามเท่าทุกอย่างที่คุณมีคุณรายได้เท่าไหร่ต่อเดือนหรือต่อปีก็คูณสามเท่าไป คูณสามไปนั่นเอง อันนี้นโยบายของเขา นโยบายที่สามครับนโยบายบริหารจัดการน้ำพรรคเพื่อไทยเนี่ยประกาศว่าน้ำต้องไม่ท่วมนะครับแล้วก็ไม่แล้ง ก็คือที่ไหนที่มีพื้นที่น้ำเนี่ยไม่เพียงพอก็ต้องมีน้ำเหลือให้เพียงที่ไหนมีน้ำน้อยก็ให้มีเพียงพอที่ไหนน้ำเยอะเกินไปก็ให้ลดลงนะครับไม่ท่วมประชาชนต้องมีน้ำดื่มน้ำใช้ตลอดปีโดยการเพิ่มพื้นที่ชลประทานเป็นห้าสิบล้านไร่ภายในปีสองห้าเจ็ดศูนย์สร้างการทางระบายน้ำสู่ทะเลนะปรับปรุงสิ่งกีดขวางทางน้ำตรงนี้ แล้วก็นโยบายเรื่องการขนส่งคมนาคมนะครับก็มีนะพรรคเพื่อไทยเนี่ยทำรถไฟฟ้า ที่กรุงเทพนะครับและปริมณฑลนะก็ต้องยี่สิบบาทตลอดสายและจะให้มีการติดแอร์ให้รถไฟ ชั้นสามทุกขบวนอันนี้คือรถไฟ ก็จะติดแอร์นอกจากนี้จะยกระดับรถไฟโดยสารทั่วประเทศให้สามารถเดินทางแบบไปกลับได้สร้างความเชื่อมโยงการขนส่ง จากลาวเข้าสู่ท่าเรือแหลมฉบังและสนามบินสุวรรณภูมินะครับเชื่อมโยงโครงข่าย รถไฟนะฮะโครงข่ายรถไฟฟ้าความเร็วสูงทั่วประเทศเพิ่มทางการค้าและการท่องเที่ยวอันนี้หลักๆเนี่ยอันนี้ผมว่า work มาก ถ้าใครที่ทำธุรกิจอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าแหล่งต่างๆนะครับ คือคนเนี่ย เขาจะมาได้ก็มีหลายรูปแบบหนึ่งขับรถมาเดินขนส่งสาธารณะแต่ผมว่าสิ่งที่จะเรียกเงินได้เยอะนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยต่างประเทศต่างชาติเนี่ยเขามากันไม่กี่วันน้อยคนที่ที่จะเช่าเป็นรถใช่ไหมครับเขาก็จะเดินทางตาม ที่เป็นเดินทางสาธารณะถ้าตรงนี้เนี่ยเราทำความสะดวกให้กับต่างชาติเขาก็จะมีโอกาสไปเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวได้แล้วก็จะสามารถเพิ่มเม็ดเงิน ให้กับประเทศเราได้รวมถึงถ้ามี ต่างชาติมาเยอะใช่ไหมครับ ก็ ธุรกิจก็จะเกิดขึ้นเยอะพอธุรกิจเกิดขึ้นเยอะธุรกิจก็ต้องการคนเข้าไปช่วยเยอะคนก็จะไม่ตกงานก็จะมีงานทำกันมากขึ้นนั่นเองนโยบายนี้ก็ถือว่าเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางท่องเที่ยว เนี่ยอย่างกทมเนี่ยยี่สิบบาทนะรวมถึงคนที่ไปทำงานรถไฟฟ้าก็ได้ประโยชน์ไป ก็ถือว่าเป็นนโยบายที่ดีมาก ลดค่าใช้จ่ายนั่นเองครับ แล้วก็เพิ่มความสะดวกในการเดินทางทำให้นักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้คนทุกคนเนี่ยสะดวกขึ้นทำให้เม็ดเงินไหลเข้าประเทศได้มากขึ้นในที่ต่างๆได้มากขึ้นครับ ห้า นโยบายสาธารณสุขครับ พรรคเพื่อไทยเนี่ยเน้นบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทั่วไทย ระดมฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกฟรีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของเขานะครับ และผู้หญิงที่ยังไม่เคยรับเชื้อ เอช พี วี ลดอาการเกิดมะเร็งปากมดลูก แล้วก็ดูแลผู้ป่วยติดเตียงใช้งบประมาณสปสช อันนี้เนี่ยก็จะเป็นนโยบายสาธารณสุขนะครับ ไปไวๆนะครับ เดี๋ยวจะยาว ต่อไปก็นโยบายการท่องเที่ยว เน้นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้านการแพทย์นะและสุขภาพ Wellness Destination ของอาเซียนนะครับ และวางจุดยืนไทยเป็น Festival Hub of Asia ก็คือเทศกาลสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ย จะดึงคนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้ เทศกาลลอยกระทง เทศกาลมวยไทยนะครับ และยังมุ่งให้ไทยเป็น Regional Transport Hub ก็คือเชื่อมต่อสายการบินทั่วโลกนะครับ มาต่อเครื่องที่ไทยนะซึ่งตรงนี้เนี่ยโอ้โห work มาก ผมว่าดีเลยนะฮะ รองรับนักท่องเที่ยว หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคน และปริมาณการขนส่งสินค้า cargo จำนวน สาม ล้านตันภายในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ นะ เจ็ดนะครับ นโยบาย ซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์ ก็คือเอา สิ่งที่เป็นวัฒนธรรมไทยนะครับ ทำให้โดดเด่นขึ้นมา จะส่งเสริมให้หนึ่งครอบครัวมีหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ ว้าว อันนี้มันถือว้าวมากนะครับ ถ้าทำได้เนี่ยคือทุกคนเนี่ย พอมีซอฟต์พาวเวอร์มันก็จะเงินเข้าไงครับ ง่ายๆ ก็จะมีเงิน เช่น เอาทักษะของคุณนะครับ ไม่ว่าจะการทำอาหาร ร้องเพลง ออกแบบศิลปะ กีฬา เพื่อสร้างแรงงานเนี่ย ทักษะสูงเนี่ย เอาจำนวน ยี่สิบ ล้านคนที่มีรายได้อย่างน้อยนะครับ ก็คือเขาจะทำให้ซอฟต์พาวเวอร์นะครับ เกิดขึ้น แล้วคนที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย ก็คือจะมีรายได้ สองแสน บาทต่อปีนะ ส่วนนี้จะมีการสร้างงาน ยี่สิบ ล้านตำแหน่งรองรับ และยังจะสนับสนุนทุกอุตสาหกรรม อันนี้คืออย่างน้อยนะ สองแสน บาทต่อปี ก็คือ ตกตกเป็นเดือนก็หลายตังค์อยู่นะครับ หลายหมื่นนะ โอเค อันนี้ก็คือนโยบาย ซอฟต์พาวเวอร์ แปด นโยบายการศึกษานะครับ ก็คือจะช่วยเรื่องการศึกษา ขั้น learn to earn นะครับ ก็คือเรียนเพื่อจะทำเงินนะพูดง่ายๆนะครับ เด็กสามารถเข้าสู่การเรียนรู้ได้ทุกวัย โอนหน่วยกิตสะสมหาเงินก็คือหางานได้ทุกช่วงชีวิตนะครับ และยังมีโครงการ Free Table for All หนึ่งนักเรียน หนึ่งแท็บเล็ต และโครงการ หนึ่งครู หนึ่งแท็บเล็ต โครงการ หนึ่งอำเภอ หนึ่งทุนนะครับ ก็คือจะมีการเปิดทุน มีการให้อุปกรณ์การศึกษาประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จะมี ที เค Park ให้ครบทุกจังหวัดนะครับ อาหารกลางวันฟรี เพิ่มงบประมาณอาหารกลางวัน ก็ประมาณนี้นะครับ การศึกษา เก้า ครับ นโยบายรัฐบาลดิจิทัลเพื่อประชาชนนะครับ เน้นการสร้างระบบบล็อกเชน สร้างความโปร่งใสรัฐบาลทุกอย่างตรวจสอบได้คอร์รัปชัน และตรงนี้ก็มีส่วนนะครับ ก็คือจะทำเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทด้วย ที่จะให้นะครับ ก็คือเป็นดิจิทัลเพื่อประชาชนนะครับ ก็เป็นตรงนี้เดี๋ยวใส่เพิ่มเข้าไปเงิน ดิจิ ดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ก็คือเป็นการใช้ระบบเงินดิจิทัล แล้วก็รัฐบาลจะให้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ให้ประชาชนเอาไปใช้ นะครับรายละเอียดเงินดิจิทัลต่างๆเนี่ยผมได้ทำคลิปอัปเดตไว้เยอะมากในหลังวิดีโอนี้คุณสามารถไปดูได้นะครับ อันนี้คือนโยบายที่เก้า นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนโยบายเนี่ยเขามีเยอะนะครับสิบการแก้รัฐธรรมนูญนะครับนโยบายแก้รัฐธรรมนูญพรรคเพื่อไทยจะจะทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนโดยคงรูปแบบการปกครองระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์คงเป็นประมุข โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับที่มาจากการเลือกตั้งโดยประชาชนผ่านขั้นตอนการออกเสียงลงประชามติโดยประชาชน และยังตะลุยปฏิรูปกระบวนการต่างๆอันนี้คือเป็นเรื่องของระบบนะครับแก้รัฐธรรมนูญก็คือแก้ระบบให้กับ ทุกๆคนให้กับอิสระให้ทุกคนได้มีความยุติธรรม แล้วก็มีความเป็นอิสระแล้วก็กองทัพให้เป็นทหารมืออาชีพป้องกันการก้าวก่ายแทรกแซงทางการเมืองตลอดจนยกเลิกการเกณฑ์ทหารให้สมัครใจโดยสมัครใจอันนี้คนเกณฑ์ทหารก็ ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนั่นเองครับ อันนี้ก็คือการแก้รัฐธรรมนูญต่อไปสิบเอ็ดการแก้เรื่องยาเสพติดนะครับปราบปรามเรื่องยาเสพติดทั้งผู้ผลิตและผู้ขายทำไปพร้อมกันเจรจานะครับกับประเทศเพื่อนบ้านให้ดูด้วยว่า ทำลายแหล่งผลิตถาวรนะครับคือยาเสพติดเนี่ยจะเกิดขึ้นได้เขาก็มีแหล่งผลิตถ้าเราทำลายแหล่งผลิตได้มันก็จะมีโอกาสที่มันจะน้อยลงนะครับ เปลี่ยนผู้เสพเป็นเปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วยบำบัดลดการกลับเป็นยาเสพติดนะครับ ก็คือใครที่เสพยาเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยนะครับอ่าอันนี้ก็คือเป็นนโยบายเรื่องยาเสพติดสิบสองนโยบายปราบอาชญากรรมทางไซเบอร์ก็คือตอนนี้มิจฉาชีพออนไลน์เยอะมากนะครับมันมีเยอะหลักๆแล้วเนี่ยมีทั้งหลอกให้รักนะครับ หลอกให้หลง หลอกให้รวย เล่นกับความกลัวของเราขู่เราอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันมีเยอะมากนะครับตอนนี้เนี่ยเขาจะวางระบบ ความปลอดภัย ให้มากขึ้นโดยธนาคารจะส่งข้อมูลกลโกงไซเบอร์ให้ทันการนะครับ สิบสามนะครับก็นโยบายจะทำกรรมสิทธิ์ที่ดินจะมีการเร่งรัดการพิสูจน์สิทธิ์เพื่อให้ได้มาซึ่งโฉนดอย่างถูกต้องและเป็นธรรมนะครับโดย ด้วยการใช้หลักฐานภาพถ่ายจากดาวเทียมหรือหลักฐานอื่นๆนะครับเป็นยอมรับเกี่ยวของประมาณนี้ จะนำที่ดินจำนวนจะนำที่ดินของรัฐจำนวนมากที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์มาจัดให้เป็นที่ดินทำกินของเกษตรราษฎรนะครับ อ่าจริงๆเว็บไซต์มีรายละเอียดของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนโยบายยังมีเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะใส่เว็บไซต์เอาไว้ให้คุณไปนั่งอ่านได้นะครับมันเยอะมากๆคุณต้องใช้เวลาไปนั่งลองอ่านดูนะครับเข้าที่เว็บไซต์ของเขาเว็บไซต์นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ที่ คำอธิบายคลิปกดชื่อคลิปไปก็จะเจอนะครับหรือว่าคอมเมนต์บนสุดของคลิปนี้ คุณก็เข้าไปอ่านดูได้นะครับนี่คือนโยบายนะครับของพรรคเพื่อไทย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย นโยบายเนี่ยพี่บอกว่าพูดเนี่ยคือ สิบสาม อันใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยสิบสาม ด้านก็คือครอบคลุมจริงๆก็เยอะแล้วนะ แต่อาจจะมีบางจุดบางมุมที่ละเอียดกว่านี้ อันนี้คือภาพใหญ่นะครับ ให้คุณได้เห็นภาพใหญ่ตรงนี้ก่อน ส่วนภาพย่อยเนี่ยเดี๋ยว ค่อยๆมาไล่กันไปทีละโครงการ เดี๋ยวผมจะมีคลิปอัปเดตให้ละกัน อันนี้ให้เห็นภาพทั้งหมดนะครับ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเราบ้าง ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยถ้าที่พวกเราฟังกันนะครับ ก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นในเรื่องของการ การเงิน การทำให้สะดวก การคมนาคมสะดวก ก็จะมีต่างชาติต่างๆไหลเข้ามาในประเทศได้ เพิ่มค่าแรง นะครับ ขั้นขั้นขั้นต่ำนะครับ แล้วก็เป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายในการชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางนะครับ รถไฟฟ้า แล้วก็ช่วยป้องกันไม่ให้เราเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพอะไรต่างๆนะครับ ก็คือครอบคลุม แล้วก็เรื่องของสุขภาพด้วยหลายๆอย่างครับ โอเค ตรงนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยนะครับ สำหรับใครที่เป็นมือถือเนี่ย ให้กดเป็นเว็บไซต์แบบ เดสก์ท็อป นะครับ เนี่ยไซต์แบบ เดสก์ท็อป อันเนี้ย พอกดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นข้อมูลที่อ่านง่ายขึ้นนะครับ จะเป็นหน้าจอแบบนี้ เนี่ยเขาจะมีนโยบายขึ้นมาเรื่องด้านเกษตรคมนาคมสาธารณสุข เศรษฐกิจมหภาค ท่องเที่ยวนะครับ โอ เอฟ โอ เอส อะไร ที เอช เอ ซี ซี เอ นะครับ แก้รัฐธรรมนูญรัฐบาลดิจิทัล การศึกษา ต้านยาเสพติด อาชญากรรมทางไซเบอร์ บริหารจัดการน้ำ สิ่งแวดล้อมเทคโนโลยี จัดการเรื่องกรรมสิทธิ์ที่ดิน ต่างประเทศนะครับ สิทธิมนุษยชนและความหลากหลายทางเพศ พนักงาน ภาคพลังงาน นโยบายสิทธิสตรีนะครับ เห็นไหม เนี่ย แล้วก็จะมีข่าวสารแรงต่าง คุณสามารถมาอ่าน รายละเอียดของพรรคได้นะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยมีค่อนข้างเยอะเลยนะ ก็ผมจะใส่เว็บไซต์นี้เอาไว้ให้นะครับ คุณมาไล่ไล่ไล่อ่านดูได้นะครับ อย่างยกตัวอย่างเนี่ย สมมุติว่าจะเข้าดูเรื่องของนโยบายเกษตร และประมงนะ กดเข้าไปตรงนี้ เขาก็จะขึ้นนโยบายเกษตรและประมงมานะครับ คุณสามารถอ่านได้เนี่ย เขาจะมี อธิบายในปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับ มันจะเยอะ ถ้าเกิดผมอธิบายให้คุณฟังเนี่ยเยอะเนี่ย อย่างที่เมื่อกี้ผมบอกนะครับ ว่ารายได้นะครับ สามเท่า เนี่ยเขาก็จะมีบอก ตามแนวทางหกประการเห็นไหมดินนำน้ำดีมีสายพานยืนยันราคาจัดหาแหล่งทุนหนุนนำนวัตกรรมจัดทำกรรมสิทธิ์ที่ดินพูดง่ายคือคุณปลูกแล้ว คุณมีตังค์คุณกำไรอะครับคุณรวยอะนะฮะ เนี่ยเขาก็จะมีพืชแต่ละชนิดไปมาลองอ่านได้นะครับ ซึ่งนโยบายที่เดี๋ยวอะไรที่ทำจริงแล้วเนี่ย ก็จะมีเอามาบอกกับทุกท่าน ให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับว่าอะไรที่จะทำจริงบ้างแล้วออกมาเป็นอนุมัติผ่านมติครม.อันนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับแต่เบื้องต้นตอนนี้เนี่ยคือพามาเปิดให้คุณได้รู้ครับสิบสามนโยบายหลัก เป็นอย่างนี้แล้วสามารถคุณสามารถไปอ่านอัปเดตได้ในเว็บไซต์นั่นคือข้อมูลที่ผมมาฝาก นะครับก็หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากตรงส่วนนี้นะครับสรุปแล้วเนี่ยผมสรุปให้นะครับนโยบายทั้งหมด ก็จะเป็นตามที่ผมเล่าให้ฟัง แล้วสิทธิประโยชน์ที่เราจะได้เนี่ยหลักแล้วตอนนี้ที่เห็นได้ชัดคือเงินดิจิทัลนะครับที่โดนทุกคนก็คือถ้าอายุผ่านเนี่ยก็จะได้ ซึ่งคุณสามารถดูได้นะว่าคุณจะมีโอกาสได้ไหมหลังวิดีโอนี้นะครับเงินดิจิทัลว่า ใครไม่ได้สิทธิ์นะไปดูได้คลิปนั้นนะครับ แล้วก็ที่โดนทุกคนคือค่าแรงหกร้อยบาทต่อวัน คือมันมีเงินมันก็จะเอาไปทำอย่างอื่นได้นะครับ แล้วก็เรื่อง ลดค่าใช้จ่าย รถไฟฟ้าอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วยพวกเราเรื่อง ระวังเรื่องยาเสพติดจัดการเรื่องต้นตอยาเสพติดนะครับ ก็เป็นหลักๆประมาณนี้แล้วก็จัดการให้มีการระบบทั้งการธุรกิจดีนะครับนายจ้างนายจ้างมีเงินลูกจ้างได้เงินนะครับ ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจากนี้ครับผมจะนำฝากท่านก่อนครับ